สวัสดีตอนเช้าจ้า น้องอึ่งอ่างค่ะ สองตัวจิ๋วมาเที่ยวบ้านอีกแล้ว ครั้งนี้มาสองตัวเลย แต่เป็นตัวจ้อยมากเลยอะค่ะ เขาจะมาตอนช่วงหน้าฝนนะคะ พอฝนตกเยอะๆเขาจะมา วุ่นวายวุ่นเวอร์นะพวกเธอนี่นะคะ ทุกทีปีแล้วก็มาค่ะ แต่ว่าตัวจะใหญ่กว่านี้สัก5เท่าได้ อันนี้ตัวจ้อยมากอะค่ะ สักปลายนิ้วโป้งได้ นี่ค่ะ เราลองน้ำไว้ในกระมังแบบนี้ ไหนมาดูใกล้ๆหน่อย เป็นไงบ้าง เดือดร้อนอีกสิ ฮะ ขึ้นไม่ได้ใช่ไหม เดี๋ยวต้องช่วยใช่ไหม เอามามา เดี๋ยวจะช่วยเอาขึ้นนะ หรือว่าอยากว่ายน้ำ เดี๋ยวจะไปหากระมังเตี้ยๆให้แล้วกัน นะ ก็เก็บความน่ารักของเขามาฝากนะคะ อีกทีดูใกล้ๆ เอา ไหนไหนไหนโอเค ลอยตุ้งเหน่งเลย โอเคนะ ยินดีต้อนรับค่ะ เป็นยังไง นิ่งเชียว ไหนมาดูซิ ขึ้นไหมอ่ะ ไป เดี๋ยวเราพาไปส่ง ไหน มา ลงนะ โอ๊ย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 มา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  เอาไปไหนเล่า เอาไปแล้ว โอเค โอเค คงต้องค่อยๆจับทีละตัวค่ะ สองตัวเขาก็โดดหลุดไป ไหน มานี่สิ เอาไป เอาไปอ่ะ มา ลงนะ อ่ะ ไปค่ะ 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 อ่ะ ลง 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 มา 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 อ่ะ ไปค่ะ ไปค่ะ ไปนะ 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 โอเค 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 enjoy นะ เดี๋ยวจะหากระมังเตี้ยๆตั้งไว้ให้